รู้สึกว่าจะมีกลิ่นแล้วครับ ก็เลย จัดการซะเลยวันนี้ หมายความว่าเวลาจะดูทุเรียนสุกเนี่ยต้องดูที่ขั้วด้วยนะครับ ดูกลิ่นแล้วก็ดูเคาะดูนะฮะ เคาะดูก็จะมีเสียงหลวมๆนะครับ ก็ควรจะแกะได้เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่กรอบนอกนุ่มในนะครับ
ตีแรงไปหน่อยครับ บอลออกหลังไปครับ
คนผ่าไม่ต้องดูก็รู้นะครับ ว่าใครเป็นคนผ่านะครับ ผ่าด้วยมือเปล่านะครับ
ไหลยาวของคาริน่าครับโล่งๆเลยครับไม่มีบล็อกเลย ก็ต้องขอเวลานอก
นี่ภูเล็กๆนะฮะตอนนี้ภูเล็กๆ โอ้โห นี่คือทุเรียนภูเขาไฟภูแรก เราจะกินทุกภูไหมหรือ เนี่ยเดี๋ยวโชว์ภูแรกก่อนนะครับ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟพรีเมียมนะฮะ
ไวเซล
แกะมาดูหน่อยแกะกินเลยไหม
กินเลย
กินเลยแกะให้หน่อยสิเดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวชิมให้หน่อยดิ ชิมให้พ่อหน่อยอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ย ชิมให้พ่อหน่อย
ชิมเอง
อร่อยไหมโอเคไหม
ตีสูงด้วยครับหนักด้วย
ทำไมอ่ะ
เราผ่ากินเป็นภูๆไปนะครับ เราจะกินไปเรื่อยๆ คู่นี้ก็สวย นี่ฮะเนี่ย เอาดูแม่กินไหม
เดี๋ยวผ่าครึ่งให้ดู
อะไร
ผ่าครึ่งให้ดูเม็ด
อ๋อให้ดูเม็ด โอเค นี่ฮะดูฮะดูโอ้ย เราก็ผ่ากินไปเรื่อยๆ เราไม่เก็บนะฮะเพราะเรา บอกแล้วว่าเราจะกินนะเราจะกิน ลูกนี้ไม่รู้กี่กิโลไม่ได้เราก็ลืมชั่ง น่าได้สัก5 ภูอยู่เนาะ ใช่ไหม5ไหม นี่ภูที่3นะครับ แล้วน่าจะเหลืออีก3ภูใหญ่ๆเนาะเรากินภูเล็กเมื่อกี้ เอาเดี๋ยวใส่ ไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปเก็บดีกว่า นี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ดีกว่า กินไม่หมดหรอก อีก2ภูใช่ไหมตัวนั้น สะอึกแล้วผม ภูนี้ใหญ่สุดเลยอ่ะ <coughs> โอเคเลย หมดไปแล้ว2นะครับ
เป็นแมตช์พอยต์ของไทยครับ
ไทยได้แมตช์ไฟอีกแล้ว โอ้ถ้าชนะก็ 3-1 เลยนี่ ตอนนี้เราดูคู่ไทยเยอรมันด้วยนะครับ ก็ขอให้ชนะนะ
แรงหน่อยครับอนุมา รันแต้มได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ลูกนี้4 พูแล้วนะ
ทั้งหมดกับเกมนี้นะครับ เกมนี้ยังมีโปรแกรมอีก2 นัดให้ได้ติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราไปแจ้งโปรแกรมถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งนะครับในส่วนของเวลานะครับทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับคือตรงกับเวลาบ้านเราคือช่วง
ให้ดูพูที่ 5นะฮะ ลูกนี้มี5 พู6 พูนะฮะ
สากลเนี่ยก็อาจจะนับเป็นเช้า
ก็5 พูนะฮะแต่ว่า
มืดของวันจันทร์แล้ว
นี่เป็นพูแยกเนาะ
วันที่ 3นะฮะ
ใช่ครับ
เที่ยงคืนครึ่ง
พรุ่งนี้ก็ พวกเราสองคนได้นะครับสำหรับ นัดต่อไปเที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณ
ครับก็
ทุเรียนพรีเมียม นะฮะจาก บ้านภูเงินตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสวนวงวิจิตรนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรในคลิปนี้นะฮะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับเดี๋ยวกินเสร็จจะไปอาบน้ำครับ
มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าไทยเรา ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ 15-9 ครับ มาครับลงมา
ทุเรียนออร์แกนิกนะครับ สวนวงวิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นสวนของคุณอาผมแล้วก็ คุณพ่อผมด้วยนะครับจะมี2สวนแต่ว่าใช้ชื่อเดียวกันนะฮะเป็นสวนวงวิจิตรนะ
ของไวเซลครับ
อร่อยมากนะครับ
ฝังลงไป
จะบอกว่าไงดีล่ะ
ดูครับจังหวะเซตมาให้เข้า
ขึ้นก็แบบพอกินกาแฟแล้วมันเหมือนกับเนี่ยมันจะกินปุ๊บแล้วมันจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับสำหรับคนชอบทุเรียนนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อ ทางเบอร์ที่ผมให้ไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ มีความสุขกับการกินทุเรียน
ครับแต่
นะครับ
ลิเบโร่เขา
สวัสดีครับ
อยู่ ลูกนี้แรงครับรับแล้วก็ออกข้างสนามไปครับโปรนี่
6-10 ครับเสิร์ฟในรอบทางเทคนิคครั้งที่2ครับ คือพอจังหวะเกมรุก เล่นบอล แล้วแต่ละตัวที่
ฮะทายอยู่วะเนี่ยอุ้ยตายแล้ว